อ่ะโอเค วันนี้นะครับนอกจากมีเพลงละครมาฝากนะฮะมีเพลงเพราะๆมาฝากด้วยนะครับหวังว่าทุกคนน่าจะร้องเพลงนี้กันได้นะฮะอยากให้ทุกคนร้องเพลงนี้ไปด้วยกันนะครับเพลงแผลเป็นครับผม ขอดูมือสวยๆหน่อยได้ไหมครับผม อ๋อขอบคุณมากครับ การละครั้งหนึ่ง ซึ่งเธออาจลืมไปแล้วว่าในครั้งหนึ่ง เคยรักเคยผูกพันกับใคร ใครสักคน แต่ด้วยเวลาที่ผ่านพ้นไปอาจจะทำให้เธอลืมเขาแต่เขายังรักเธออยู่ยังคิดถึงอยู่ฉันรู้ว่าเธอไม่คิดถึงเขาอีกแล้วยังมองหาเธออยู่ทุกครั้งที่ผ่านที่เราที่เธอกับเขาคู่กันเพราะเขายังคงเก็บไว้แม้เธอไม่เคยไปไหน แผลเป็นมันยังไม่หายหัวใจยังคงเก็บไว้แล้วเพียงแค่ภาพเธออยู่ไหน ตอนนี้เธออยู่ที่ไหน แผลเดิมที่เธอทำร้ายหัวใจมันยังคอยย้ำว่าเขารักเธอเหลือเกิน คนแค่คนหนึ่ง อาจฝากรอยแผลเอาไว้ที่ใครก็คนหนึ่ง และแม้ว่าพยายามรักษา ให้หายดี แต่ต่อให้นานพ้นไปเป็นปีก็ยังทิ้งร่องรอยเอาไว้ให้เขายังรักเธออยู่ยังคิดถึงอยู่ฉันรู้ว่าเธอไม่คิดถึงเขาอีกแล้ว ยังมองหาเธออยู่ทุกครั้งที่ผ่านที่เราที่เธอกับเขาคู่กันเพราะเขายังคงเก็บไว้ เมื่อเธอไม่เคยไปไหน และเป็นมันยังไม่หายหัวใจยังคงเก็บไว้เพียงแค่ภาพเธออยู่ไหน ตอนนี้เธออยู่ที่ไหน และเรื่องที่เธอทำร้ายหัวใจมันยังคอยย้ำว่าเขารักเธอเหลือ ขอดูมือสวยๆหน่อยได้ไหมครับผม ขอบคุณนะครับที่มาร่วมสนุกกันวันนี้นะฮะขอให้ทุกคนกลับบ้านอย่างมีความสุขนะฮะ หวังว่าโอกาสหน้าคงได้เจอกันอีกนะครับผม ยังคิดถึงอยู่ ฉันรู้ว่าเธอไม่คิดถึงเขาอีกแล้วยังมองหาเธออยู่ทุกวันที่ผ่านที่เราที่เธอกับเขาคู่กันเพราะเขายังคงเก็บไว้เมื่อเธอไม่เคยไปไหน เพราะแบบมันยังไม่หายหัวใจยังคงเก็บไว้เพียงแค่ภาพเธออยู่ไหน ตอนนี้เธออยู่ที่ไหน รอเราที่เธอจะพลาดหัวใจมันยังคอยย้ำว่าเขารักเธอยังเก็บไว้เมื่อเธอไม่เคยไปไหน เพราะแบบมันยังไม่หายหัวใจยังคงเก็บไว้เพียงแค่ภาพเธออยู่ไหน ตอนนี้เธออยู่ที่ไหน รอเราที่เธอจะพลาดหัวใจมันยังคอยย้ำว่าเขารักเธอเหลือเกิน ขอดูมือวัยรุ่นหน่อยแล้วมา ไม่เฉยชา ผ่านคืนผ่านวันและเวลาไม่ต้องการจะเวียนหัวหาเรื่องใส่ตัวว่าไง เจ็บมานานจะเคยรักใคร เจอมาจากไปสักเคยตัวอยู่ตัวคนเดียวเหงาแป๊บเดียวก็หลับไปว่าไง เบื่อคนที่แข็งแรงฟ้าเลยแกล้งให้เจอเธอดู อยากลองคบแกเซ็งใจเจ้ากันก็รักแบบไม่รู้ I love you too Very much right now ไม่รู้ว่าเธอทำไมถึงอยาก ช่วยชิลได้ไหมรู้ไหมดวงใจฉันเดียว รักเธอมาก มาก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 มาย Don't you stop me by I hate you lie ไม่อยากจะน้ำตาออกมา เอาขอดูมือสวยๆเลยแล้ว เพื่อจะเจอสิ่งที่ฉันกลัว ตื่นมาก็อะไรที่เตรียมตัว ดูสมทองก็ดูสวยแม้ไม่บอกมัวว่าไง เบื่อคนที่แข็งแรงฟ้าเลยแกล้งให้เจอเธอดู อยากลองคบแป๊บเดียวใจเจ้ากำก็รักแบบไม่รู้ I loving you too very much right now ไม่รู้ว่าเธอทำไมถึงยาว ชิวๆได้ไหมรู้ไหมดวงใจฉันเปลี่ยว รักเธอมากเกินมากไปมากมากมากมาย I don't you so ถึงไม่ตาย I hate you like ไม่อยากจะน้ำตาออกมา Too much so much very much อยู่ๆฟ้าเปิดเป็นใจเปิดไปช่องไหนก็เริ่มดูชัดแรกๆก็ดูงั้นๆพอดูอีกวันน่ารักใช่ไหมเลิฟซีนางเอกเขาหลักวอนผู้กำกับอย่าเพิ่งสักครั้งจะย้ายไปอยู่บางรักออกจากบ้านเดิมที่อยู่บางพลัดบางจากอยู่มาทั้งชีวิตถ้าไม่สุขุมวิทก็จะไปอยู่วัดเอ้าผิดหวังยังกับพระลองโซลองร้องลองแล้วใจชิมานเข็ดแล้วรักสีชมพูไม่ฟังคำคุณมา love you too much I loving you too very much right now ไม่รู้ว่าเธอทำไมถึงยาก ชิวๆได้ไหมรู้ไหมดวงใจฉันเปลี่ยว เอารักเธอมาก มากมากมากมาย Don't you so ฉันก็ตาย I hate you like ไม่อยากจะน้ำตาออกมา เอาไหนขอดูมือวัยรุ่นสุดท้ายเลยแล้ว I hate you like ว่าเธอไม่น้ำตาไม่ถึงตายขอบคุณครับ
ขอเสียงกรี๊ดอีกสักห้นึ่งรอบค่
เย
สวัสดีคร
สวัสดีคั
ะ
บสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ขอโทษครับ
รับโอ้โหรูปหล่นฮะ เอานี่ใครเอารูปผมไปถ่ายมาตอนไหนครับเนี่ย
โอ้ยคน
เหมือนมากเลยนะฮะ
เดี๋ยวขออนุญาตแฟนคลับแกงส้มแป๊บหนึ่งได้ไหมครับ
ได้ครับ
เหงื่อออกค่ะ
โอ้ ย
ใครอยากได้ทิชชู่แผ่นนี้มั่ง ใครอยากได้มั่ง ประมูลสิคะ
โอ้
โอ้ยหารายได้ได้อีก
โอ้โห
อ่ะ สวัสดีค่ะคุณแกงส้
สวัสดีครับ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 
ม ค่ะ
สวัสดีด้วยโอ้โหนี่เหนื่อยแทนเลยนะฮะเพลงแรกมานี่ก็เต้นแล้วอ่ะนะครับ
ค่ะ
โอ้ชิวๆครับวันนี้ชิวๆ
นะครับปกติเนี่ยนะครับก็ต้องบอกได้เลยนะครับว่า Big C Radio เนี่ยนะครับ
ครับ
ก็เปิดเพลงของแกงส้มอยู่แล้วด้วย
ขอบคุณมากครับ
ปกตินะครับวันนี้ก็เลยพามาให้แฟนๆคลับเนี่ยนะครับแล้วก็คุณลูกค้าด้วยเนี่ยนะครับได้มาเจอกันตัวจริงๆตัวเป็นๆ
ฮะ ครับผม
กันแบบสดๆเลยหล่อไหมครับ
โอ้โหชอบไหมคะ
อยากได้ไหมครับ
แฟนคลับบอกว่าไม่อยากได้นะฮะ
ครับผมนะฮะก็เป็นไงบ้างช่วงนี้เดี๋ยวให้ฝากผลงานกันหน่อยก็แล้วกันในช่วงนี้ครับ
อ่ะ
ได้ครับก็อย่างที่บอกไปนะฮะตอนนี้เรามีละครนะครับช่องวันของเรามีละครดีๆเยอะแยะมากมายนะครับอย่างเรื่องของผมที่ตอนนี้กำลัง on air อยู่นะครับทางช่องวันก็คือขอโทษที่รักเธอนะครับพุธพฤหัสนะครับ
ครับ
2 ทุ่มตรงยังไงฝากด้วยแล้วกันนะครับ
นะครับแล้วก็ในส่วนของเพลงนี่มีถามมากันว่าเมื่อไหร่จะมีซิงเกิลใหม่มา
ใช่ ก็ต้องรอลุ้นกันครับเพราะว่าปีนี้เนี่ยเดี๋ยวดูว่าจะมีเพลงใหม่ออกมาหรือเปล่าตอนนี้ก็มีเพลงจากละครเรื่องนี้ไปก่อนนะครับขอโทษที่รักเธอครับผม
ครับ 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 นี
นะคะแล้วสำหรับท่านใดค่ะที่ชื่นชอบสามารถดาวน์โหลดได้เส้นทางไหนบ้างคะ
่นะฮะ
ก็ดาวน์โหลดได้นะครับมีทั้ง iTunes KKBOX นะครับแล้วก็ ดอกจัน1 2 3 4 4 4 4แล้วกดโทรออก
โอ้โหดาวน์โหลดกันหรือยังเอ่ย
นี่แกงส้มไม่ต้องพูดแล้วแฟนคลับพูดแทนกันได้หมดเลย
ถูกต้อง
ใช่ครับผมรู้คิว
นะครับ นะครับก็วันนี้ดีใจนะฮะที่แกงส้มมาได้ยืนคู่กับแกงอ่อมนะฮะ
ครับผม
คู่กันเลยนะครับวันนี้นะครับวันนี้ขอบคุณแกงส้มเดอะสตาร์กันมากๆด้วยนะครับแต่ว่าเดี๋ยว
ฮะ
ค่ะ
เราจะมี
มอบของที่ระลึกสักนิดหนึ่งนะคะก่อนอื่นเลยค่ะขอเรียนเชิญค่ะคุณวิญญลักษณ์โสลัส
ของที่ระลึกกันด้วย
CEO จากบริษัท Next ขึ้นมอบรางวัลค่ะของที่ระลึกนะคะ
ครับผม
ขออนุญาตถ่ายรูปนิดนึงนะคะ โอเคค่ะและเดี๋ยวขอเรียนเชิญค่ะนะคะคุณสันติจันทร์แรมค่ะผู้จัดการ Big C สาขา
ร่มเกล้านะครับ
ค่ะนะคะขึ้นบนเวทีได้เลยค่ะ
แล้วก็มาถ่ายรูปด้วยกันนะครับ โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณด้วยนะฮะขอบคุณแกงส้มด้วยนะฮะแล้วนะครับ
นะคะ ขอบคุณท่านผู้บริหารนะคะ
นะฮะช่วงนี้ก็เดี๋ยวยังไงถ้ามีโอกาสนี้ครับเดี๋ยวเราก็ไปเจอกันได้นะครับในครั้งต่อไปแล้วก็ขอบคุณสำหรับแกงส้มรวมถึงแฟนคลับด้วยแต่ว่างานเรายังไม่ได้จบแต่เพียงเท่านี้นะครับขอเสียงกรี๊ดดังให้กับแกงส้มเดอะสตาร์
เย้นะคะขอบคุณมากเลยและนี่ก็คืออีกหนึ่งความสุขนะคะที่ทางเรานั้นใจดีจัดให้นะคะกับทุกท่านนั่นเองนะ